คุยกันวันเสาร์ช่วง Saturday Talk สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด
あなたよりも私はこの恋に
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงช็อกโกแลตแล้วเนี่ยแหมเป็นของอร่อยเลยทีเดียวค่ะเราอาจจะเห็นช็อกโกแลตที่เป็นแท่งๆอะนะคะแล้วก็หีบห่อก็ตามแต่ละที่ออกแบบกันไปแต่ว่าช็อกโกแลตเหล่านี้ค่ะเขาจับไอเดียนะคะมาใส่ในการทำช็อกโกแลตค่ะมีทั้งที่เป็นตัวอักษรนะคะเป็นรูปต่างๆมีไอคอนน่ารักน่ารักมากมายว่าแต่ว่าไอเดียนี้นี่คิดมาได้ยังไงนะคะเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเจ้าของธุรกิจนั่งอยู่กับเราตรงนี้แล้วค่ะคุณกอล์ฟจาก ABC Chocolate สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม